ให้เมียพูดแล้ว
อืม อืม
มะนาวน้ำดี ลูกสวย
ได้อร่อยอยู่แล้ว ไปเร็วไปเร็วไป โอ้3 ลูกยี่เลยนะ มะนาวโลละ90 บาท
3 ลูกยี่
3 ลูกยี่
โลละ90 บาท3 ลูก 20
เพราะว่าพี่ไอ้มะนาวบ้านเราก็สั่งมาจากไหนพี่
สั่งมาจากหาดใหญ่ค่ะ
อืมช่วงนี้ที่มันแพงเพราะอะไรพี่ว่ามันขึ้นราคา
เพราะว่ามันแรงแล้วค่ะเมษามีนามันก็แพงทุกปีเลยค่ะ
อ๋อแรงเนาะ อืมแล้วมีผลกระทบกับยอดขายไหม
ไม่มันก็มีส่วนมั่งแหละ
อืม
มันไม่กระทบมือเมื่อก่อนขายได้1,000เทียมอยู่ขายได้710 บาท
อืม โอเคมาก ตอนนี้ขายชามะตั้งแต่ราคามะนาวขึ้นนี่ขายอยู่ไหมครับ
ไม่ขายแล้วค่ะ
เพราะว่า
มะนาวแพง
มะนาวแพงลูกเท่าไหร่ตอนนี้ที่ตลาดพี่ไปซื้อ
10 บาท
ลูกนึงนะฮะโอ้โหแล้วทีนี้
แก้วหนึ่งต้องใส่2 ลูก
โอ้2 ลูกก็20แล้วพี่ขายลูกแก้วเท่าไหร่ปกติเมื่อก่อน
ปกติขายแก้ว25แล้วเราเอาอะไรกำไรอ่ะกินข้าวดีกว่า
อืม ใช่ไหมพี่นะ หยุดดีกว่าใช่ไหมครับพี่กระทบแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับพี่
มากินชาไข่มุกแทนนะคะ
ครับ5ตอนนี้มะนาวขึ้น2 ลูกก็ยี่ลูกหนึ่ง3 ลูก 20ใส่2 ลูกไม่พอ